สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ จะบอกว่าเป็นรถที่หายากแล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยลูก ถึงแบบแย่งกันขายเลยลูกค้าแย่งกันจองเลยนะคะคันนี้สำหรับคันข้างหน้าเรานี้นะคะ รูปทรงดีไซน์ถือว่าเก๋มากๆนะคะสำหรับรถคันนี้ คันนี้นะคะเป็น Nissan Juke นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.6V ปี 2014 ไมล์อยู่แค่ 33,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 370,000 บาท คันนี้ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ รถทรงแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตู ตัวนี้แนะนำเลยค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะ จะบอกว่าภายในเนี่ยล้ำมากๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะรูปทรงดีไซน์นะคะ ถือว่าเก๋มากนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้เป็นล้ออลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาพร้อมยางดันลอปนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีตัวรถถือว่าสวยมากนะคะ คันนี้เป็นรถสีแดง สีบางเดิมทั้งคัน จะบอกว่ามาพร้อมชุดแต่งนะคะ สปอยเลอร์ สเกิร์ตสปอยเลอร์เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ บีแนะนำเลยค่ะ คันนี้จะบอกว่าสวยมากๆนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ มาดูในส่วนของด้านใน ด้านในตกแต่งเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ มีโลโก้เป็นคำว่าจุกด้วยนะคะ เป็นชื่อรุ่นเลยนะคะ ตะเข็บนะคะ เดินด้ายแดงไม่มีรอยขาดรอยย่นกันเลยนะคะ ใช้งานกันมาน้อยมากๆจริงๆนะคะคันนี้ ในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นจอนะคะ เป็นจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้านในถือว่าไม่แคบนะคะสำหรับรถทรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังนะคะนั่งได้สบายแน่นอนนะคะ สำหรับใครที่ชอบขนของใส่ของเยอะๆคันนี้เบาะแถวหลังพับได้นะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะบีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์กันเข้ามา ขอรูปรถเพิ่มเติมขอ location นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะคันนี้ เป็น Nissan Juke นะคะ 1.6V ปี 2014 ไมล์แค่ 33,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ 370,000 บาท สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตปกตินะคะ คันนี้ผ่อนได้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ